หนึ่งยังงง เทียนว่าท่านติดสำเร็จนั้น ตอนนี้ เกิดกับตายในกับขา คือสามีภรรยาคู่กันมา แต่โลก โอ้ยโนพ่อโอ้ยโนเมเพิ่นบอกว่าเมืองบ่ตายนี่บ่พอ ในแดนใต้ นี่บ่มี นับ สิเป็นนายหรือเป็นเจ้าเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่าเป็นชาวไร่ชาวนา กาสิกรรมตำต่อยกะขามุมดอกมิ่งมอน นี่ละโน เพิ่นจังว่าเกิดแล้วตายวนเวียนวาย ดินถมกายสิ้นเป็นเท่าคุณโยมเอ๋ย ถูกคนเพิ่นบอกว่าคันบ่ตายเท่ากะตายหนุ่ม คันบ่ตายหนุ่มกะตายเท่าคนเฮาเอิ้นนั่นว่าตาย โอปมา คือคุณพ่อเฉลิม และนายอภิชาตินาถรัตน์ของเฮานี่แล้ว เพิ่น ได้ตาย อีหลี โอ้แม่นตายเล่นเล่น เช่นพวกหมู่ละคนนางนูโพโน สา อีหยังนิ้วมุดนั้นเขาสมมุติและแสดงเอาเองก็แต่งเอาไปตามเรื่อง บัดคุณพ่อเฉลิมในอภิชาตินาถรัตน์ของเอาตายจนหมดตายจนเสีย เหลืออยู่เพียงแต่ซากเท่าเดี โน โอ้ยโนพ่อโอ้ยโนเมเจ้านั้นนะมาตายจากโลกตายจากเต้าอีกของเขา เจ้าแต่งมา พอเฉลมนายอภิชาติท่านรัตเอ้ยขั้นหมู่เจ้าตายไปแล้วนั่น โลดคือตอนหมู่เจ้าหนีไปคายังมีมือสิกลับมา ยังมีมือ สิคงเต้า พอเอ้ยไทยบ้านอื่นเพิ่นไปหาเที่ยวขาดยังได้คงดอกเต้ามา พอเฉลมอภิชาตินาทรัตเอ้ยขั้นหมู่เจ้า ออกไปให้ ยังสิได้ กลับมา ขันเจ้าพระอภิชาติออกไปเบิ่งเนื้อวานกาไว้พายเข้าไว้ยังสิได้กราบเต้าเข้าบ้าน เกินว่าทรมานายนิ้วว่าพ่อจะเล็มอภิชาตินาทรัตนี่มาตาย บ่มีมือสิฝืน เตือน เอิ้นบ่ลูกปกบ่ปืน เมท้องล้วนน้องสาวน้องชาย ลูกชายบุตรสาวพากันโศกเศร้าให้สะอื้นจักมีหวานนั้นเป่าคืน นี่ลัดโน เพิ่นว่าไปบ่กลับละบ่เฟิน บ่มีตื่นมึนตาไปบ่มีบันมา เต่ามาขึ้นของ นับ เมียเอ้ยเพิ่นบอกว่าอันความตายนี่เป็นความจริงสัตว์เนบ่เรียกเท่าบ่เลือกเก็บซุ่มหมู่เด็กเล็กน้อยก็ตายได้ดอกสวย ในมือนี่ขั้นหมู่เจ้าตายไปแล้ว ถึกไฟเผาจนเป็นเป่าโนพอโน เหลือแต่ฝุ่นกระดูกเจ้าเอาไว้เพื่อฉลอง อันวิญญาณจักไปตกแห่งห้อง ทางในบอกคู่เก่ง ลูกของเจ้าคอยมือเศร้าคอยมือแลงคอยมือใดกะบ่เข็นคอยกังเว้นกะบ่พอแม่นคอยได้กะบ่ได้ น้องสาวเจ้า ลูกชายเจ้าคิดทอดลายตั้งแต่เขาเจ้าสร้างความที่ปัดดาบชาติบัดเจ้าตายก็เลยมีต่อยจ่อยแม่นคอยได้กะบ่ มา บาดผู้เพิ่นไปหา ก็จังหูจักมือ ผู้เพิ่นไปหน้าก็จังหูจักเต้าคงโง่ขึ้นคงเต้าไปเมืองนอกเมืองลาวซาอุดีระเบียอาละบอยจังคงมาเต้าคืน บางคนนั้นเป็นไปเอาฟืนตากน้ำนับ ทางน้าฟันป่าจังในกะพอดบ้านสถานห้องแห่งตนนับบัดวิญญาณพอชะเลมนับในอภิชาติจากสิบินบนฟ้า นับ ไป ทางไหน เอ้ยบอก เต้า ลูกสาวคิดทอดหลายลูกชายคิดทอดเจ้าคอยมือเล้งมือเศร้าคอยได้กะบ่เข็นกำเว้นเอ้ย อันบ่ความตายนี้นั้นนนปีมิตรสิลีอันว่าพี่เลน้องทางบ้านกะจมน้ำเพิ่นจังทำบุญสร้างกองท่านในสมเหตุนิมนต์พระมาเทศเรื่องฉลองกระดูกให้เจ้าท่านเข้าแจกหาจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ ยในตอนนี้ แม่นบดวงวิญญาณโยมพอฉลมอภิชาติท่านรัตนั้นสิเนาอยู่ใสกะแล้วจ้ามาบ่เข็นรูปร่างพงเสือกะบ่ตีดอกพ่อเอ้ยดอกอภิชาติเอ้ยในมือนี้ถือเป็นเลิกแม่นมหาชัยแนวไหนได้ เมตลวนน้องสาวพ่อวิรัตเมพัตตา บุตรชายบุตรสะใภ้ นี่ก็หามาครบเพิ่นแต่งมารอทา จาง ว่ามา ทน มาโหดหาดนาโดน ยาพาอภิชาตินางเจ้าเด้อพ่อชะเลมเอ๋ย มา หอดดอนหัวเน มาหอดป่าป่าแต่จะไม่เล่นดอกดูเฉย อย่าหยุดเล่นระวังเกยบนหินดาดหน้าดอนขั้นพัวจะเล่มอภิชาตินาทรัตนี่ลงหนทางจงหลับฟังเสียงนี้ มา ดีดี อย่าเครื่องแขนเป็นสังเมตท้องมวล พ่อวิรัตเมพัตตาพ่อสวัสดิ์เมจำเนียนพ่อสวัสดิ์พ่อเมรุ่งเรื่องพ่อสวัสดิ์เมลุงเรื่องพ่อโอภาสเมปะเทือง เมสรัญญาพ่อพ้นโยธินเมพวงเพชร พ่อรจนาถเมเทวิกาเมผิดสมัยพ่อสมชัยเมพรประภารอยตำรวจตีนรังนารังสันเมบังอ่อนพ่อบุญล้อมเมสมอนพ่อชาติพ่อชาตรีพ่อยุทธศาสตร์เมจันดาเมเพ็ญจมาศเมเบญจมาศดาบตำรวจตีเสวียนร่องจิตลูกหลานคนไหนก็แล้วแต่เด้อเมหรือพ่อเด้อสิ่งที่แล้วนั่นก็ให้มันแล้วมา พ่อเฉลมและนายอภิชาตินี้จึงได้โลกะโทษให้อภัยบางอย่าใส่กรรม
เอาลุกขึ้นซะบัดนี้มาผูกแขนลุกผูกแขนเด้อ
ว่า มาเด้ อ
ลุกผูกแขน มาเด้อ
ตามเพิ่นบอกเลยลูกเด้อ
พ่อจะเลี่ยมเอ้ยอภิชาติเอ้ย
ฝ่ายพละ 3 เซน
มารับส่วนบุญส่วนกุศลมากินข้าวกินปลา
ยิบฝ่ายซะ
น้ำพี่น้ำน้องเด้
พละ3 เซน
อ
ว่ามาเด้อ พละ3 เซน3 เซนแจกกันตัวพี่น้องหยิบเอาพละ3 เซนเลย ว่ามาเด้อ พ่อเฉลมในอภิชาตินาถรัตเอ้ยมาหอดน้ำ ให้เจ้าโทเครือมา ทางเรือบ่ได้ให้เจ้าไตขัวมา มาโคตรเร็ว หอดกลางท้องปองทางเข็นสลาข้างทางจะสมัวเข้าไปลีน ให้หลบหนีมาทั้งทีกองบุญตั้งรออยู่
เอาลูก
จะฆ่าดงฆ่าผู
นี่จะตัวปัจจัยกับปอนสยามเพิ่น
้ จิบเอาจุจานนั่นเด้อ
ฝ่ายกับข้องแขนเจ้าภาพเฮาเอาไปเรื่อยๆเลื่อนกันไป
จิบเอาคนละ จิบเอาอยู่ในจานนั่นละถือแล้ว
เอาลุกลุกเด้อ
มาหอดถวยหอดคองมาหอดฟางหอดผูให้หมู่เจ้าหมูป่าใหม่มาพี่จาสนาน จาสมัวพากันเพิ่นเลน อยู่ริมสวนหัวปาดดวงตะวันมันที่จวนลาบขอบฟ้ารีบมาถอนอย่าจูนั้นว่ามาเด้อ มาเด้อ พ่อชะเลมอภิชาตินาทรักเอ้ย ในตอนนี้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงมาหอดบ้านหอดการหอดปะลำบุญเรียบร้อยแล้ว เสียงเซลเซลลูกหลานญาติพี่น้องก็ดีใจสมซื่น เจ้าภาพเพิ่นกับพากันฉลาดเหลือเกิน ฉลาดแบบไหนวัดนี้หยิบเอาฝ่ายผู้ละ3 เซน3 เซน เพิ่นกับบ่ผูกแต่ฝ่ายบ่ผาดตั้งแต่ฝ่ายขาวดอกพอชะเลมอภิชาติเอ้ยเงินเพิ่นก็มีผู้ละ100 200ใบแดงก็เห็น เหลือแต่ใบสีม่วง กับใบมนมน มีรูปพระนันทหิดลนั่นละบ่ท่านได้ดอกปอนมา เบ้าหยอกเล่นละก็หยอกเจ้าเล่นหยอกหยอกเจ้าเล่นก็ลองใจเจ้าเบิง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 มันสิเย็นจังน้ำจังน้ำหรือสิฮ้อนดอกดังไฟหน่อยหรือหลายก็ดีคือกันขอแต่ทาน เพิ่นก็ดีอกดีใจแล้วล่ะผู้เพิ่นตายนั่นอีแม่เออเออเออ เออโอ้ย เอ้าผู้เพิ่นท่านไปเร็ว บาทหนึ่งก็ดี20 บาทก็ดี50 บาทก็ดี100 บาทก็แห่งดีคัก ขั้นสีใครดียังยอดเยี่ยมใบสีม่วงนั่นเมสีดีเทวะอีเล เบ้าแบบนี้ก็เบ้าหยอกคือเก่านั่นละพ่อเอ้ยแม่เอ้ยท่านไปแล้วบาทหนึ่งให้ไหลเข่าเป็นสาว ท่านเป็นเศร้าให้ไหลเข่าเป็นร้อย ท่านเป็นร้อยแค่ไหลเข่าเป็นพั น ท่านเป็นพันอะไรเขาเป็นหมื่น นอนหลับกลางคืนตื่นขึ้นมาให้เงินแสนเงินล้านกองโจโกกองจึมกึมจูหน้าบ้าน ถูกถูก นอแม่นหยังนี่เมียแม่นหยังนี่ แม่พิมพ์ แม่พ่อพิมพ์ แม่จันดีพ่อนิดสักเล่าหาด แม่สมปองอุทิศหาพ่อแม่วตี ผู้บรรท่านไปแล้วให้บุญนำสนองทรงอานิสงส์ส่วนนี้ให้พิล้นดอกเดินหลายเด้อแม่เด้อผู้ที่ตายไปนั่นขั้นพลับทราบข่าวแล้วรีบมาเราโมทนาจงมามีเมตตาเจตต่อลูกหลานญาติมิตรทั้งมนุษย์พี่อีกกันหนึ่งแม่เอ๋ยแม่ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ วัดไอให้หายห่างอ้าวพวกพญาไทยไก่ข้างดอกข้างนี้มง มง มงเอานิมนต์
คุณโยมเอ้ยอัศจรรย์ ใจแก่หางยาวๆคือบ่ได้ห้องนั่งเนาะ
แม่พิษ <laughs> ขอพิษ
บัดกระต่ายหางแปรแปรบัดกระแตหางกลมๆสั่งมาได้นั่งห้องคือเพิ่นว่าแล้วเนาะแม่เนาะ เอาเทศนาจบแล้วเวลาก็มาไล่บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นก็จนมา